จริงๆพี่นิกกี้บอกเลยว่าหนูเป็นแฟนคลับพี่นิกกี้
ฮะตอน
ตั้งแต่เด็กเลย
จริงป่ะเพราะอะไรถึงชอบพี่
จริง พี่แบบฮาดีอะแบบตลกดีอะสนุกดีเป็นเราเป็นคนชอบแบบผู้ชายตลก
เหรอ อ่าแล้วผิดหวังไหมมาเจอตัวจริงอะ
เออ โคตรผิดหวังเลย
<laughs> ผิดหวังไหมเนาะไม่เคยรู้ตัวเองจนพา มาเปิดดูทีหลัง
เออ
โอ้โหเฮียคดี
เหมือนของหนูใช่ไหม
เออ เมืองของน้ำตาลน่ะก็คือจริงๆอะมีไลน์น้องมาตั้งแต่นานมากแล้วเนาะ
โอ้หลายปีแล้ว
เออเขาดาวไหนจ๊ะ
เออ
นี่น้ำตาลบอกที่นอนค่ะแล้วพี่ล่ะ <laughs> แล้วพี่ล่ะ
ถามตามมารยาทค่ะ
ผมก็เหมือนกันนั่งดูทีวีไม่รู้จะไปไหนอ่ะน้ำตาลบอกเอ้ย
เออ มองกูแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยกูน่าชวนมาเขาดาวตอนนั้นกูเสียใจว่ะ
แล้วตอนนั้นไม่มีใครจริงๆ
สมมติตอนนั้นถ้าเกิดผมชวนคุณเขาดาวคุณมาไหมมาไหมมาไหม
สวัสดีครับ FC ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Share โลมานะครับ วันนี้ผมจะไปรับน้องสาวที่น่ารักหนึ่งคนนะครับ เป็นนางงามนะครับ Miss Universe Thailand แต่ตอนนี้เข้ามาแบบว่าสายฝอและเซ็กซี่แล้ว น้ำตาลชลิตา เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับน้ำตาลนะครับ ที่บ้านกันเป็นบ้านใหม่ที่เขาเนี่ยเพิ่งซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ แต่ก่อนรับน้ำตาลแป๊บนึงขอกาแฟ ขอไปซื้อกาแฟแป๊บ
เอานายน้อยทำอะไรอ่ะ
มาไม่บอกกล่าวเขาเลยอะ
มาอะไรกูมาซื้อของ
ซื้อของอะไรตะกร้าเปล่าแล้วมีมือถือ
เติมบัตรใช้แบบเติมเงินแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วเมียรู้
เดี๋ยวผมดูแลคุณโกบอย ทุกครั้งเนี่ยโกบอยเนี่ยคือคนที่จะแวะซื้อกาแฟให้ผมก่อนออกกองทุกครั้ง
ใช่
นะผมจะ
คุณนิกกี้เนี่ยโรคจิตมากเดี๋ยวเล่าให้ฟังขอเมาส์มอยบางครั้งเนี่ยผมอะต้องซื้อกาแฟให้เขาทุกเช้านัดตี 4ตี 5อะไรก็แล้วแต่ผมบอกผมซื้อแล้วไว้นี่รถเรียบร้อยแล้วโรคจิตมันจะต้องไปอุดหนุนป้าข้างบ้านอยู่คนนึงแก้วละ20 บาทกูว่ามึง
ทุกวันทุกวันรัก
เหมือนกับมึงทำบุญเขาอะ
มันเป็นแบบกิจวัตรประจำวันอะอุดหนุนเขาตลอดอะแต่ต่อจากนี้ไปผมจะเลิกอุดหนุนป้าข้างบ้านแล้ว
อ้าวทำไมอะ
นี่โกบอยซื้อที่นี่ดีกว่าเขามีโปรโมชั่น1แถม1แล้วกาแฟเขาดีด้วย Jungle Cafe นี่อยู่ใน Lotus Go Fresh Lotus Go Fresh เนี่ยนี่คือร้านกาแฟประจำของผมที่ตอนนี้เนี่ยผมชอบกินมากคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบนะครับกาแฟเข้มแต่ไม่ใช่ขมนะบางที่เนี่ยขมซึ่งที่นี่นะครับ Jungle Cafe เนี่ยเขาใช้เมล็ดกาแฟแบบคัดสรรพิเศษสุดพรีเมียมนะครับทำให้กาแฟที่นี่เนี่ยเข้มนุ่มละมุนและก็ลงตัวมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อแจกทีมงานทุก
ที่นี่ โลตัสเนี่ยนะ เนาะ
คน 1 2 3 4 5 6
7 คนปุ๊บ
2 4 6
แต่ถ้า4เนี่ย4แถม 4ซื้อให้พี่ก็ด้วย
นี่8 พี่ก็ด้วย 8เป็น8
พี่ ผมเลี้ยงกาแฟพี่นะ เอาจ่ายแล้วเหรอพี่เอาขึ้นไหมผมเลี้ยง
จ่ายแล้ว งั้นพี่เลี้ยงผมได้ไหม
เองพี่
ขอเลี้ยงอ่ะ
นะครับ
อย่าลืมไปกด subscribe ช่องนิกกี้ด้วยนะพี่นะ
พี่สั่งเมนูอะไรไปครับพี่วันนี้ ชาไทยโอเคเดี๋ยวผมดูแลพี่นะแต่แลกกับกด sub ช่องผมได้ไหม นะพี่นะขอบคุณครับพี่
คุณนิกกี้ถามนิดนึงชาไทยนี่มันได้1แถม1ป่ะวะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสั่งกาแฟคือผมไม่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วก็บอยอยากกินอะไรวันนี้
อ่าฮะ วันนี้ผมอยากกินชามะนาวไม่หรอ
สี่ไม่พี่เพราะว่านี่สี่แถมสี่พอดีเพราะ1แถม1นะพี่นะ
โอเคป่ะ
คุณพี่บ้านอยู่แถวนี้อะพี่ ทำไมถึงชอบกินที่นี่ Jungle Cafe บอกหน่อย ชอบ
อร่อย
กินบ่อยไหมครับพี่ วันนี้เราขอดูแลคุณพี่นะครับพี่ขอบคุณครับเนี่ยครับยอด
แลกกับยอด sub นะ
sub หนึ่ง sub นะ
คุณนิกกี้รบกวนสั่งชามะนาวผมหนึ่งแก้ว
อ้าวของโกบอยเอาชามะนาวหนูเอาน้ำผึ้งมะนาวน้องไอซ์ล่ะกาแฟชาไทยชาเขียว
เอาเป็นน้ำผึ้งมะนาวก็ได้ค่ะ
น้ำผึ้งมะนาว2โอเคพี่โต้งกินอะไร
อืม
ก็เฉพาะวันนี้ที่กินของจังเกิลเนี่ย
วันนี้กินกันจะเข้านะ
จังเกิลเนี่ย4 แก้วพี่แก๊ปกินกาแฟไหมพี่
เลี้ยงอ่ะ
อ่ะผมเลี้ยงมาพี่สั่งเลยเอามา
มาพี่สั่ง
1 แถม 1พี่สั่งเลยมา
โอ้แล้วเสื้อเขียวเหมือนกันด้วย
มาพี่ได้ผมชอบคนขยันขับแก๊ปไปไงพี่ไม่
เล่าให้ฟังหน่อยดิขับแก๊ปไงบ้าง
เหนื่อยไหมพี่
พอสมควรครับ
วิ่งรถตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่
ก็ประมาณ 10 โมง
10 โมงแต่พี่เขาน่ารักเพราะว่าบางทีคนฝากซื้อแก๊ปซื้อ Jungle Cafe พี่เขาก็มารอคิว จัดเลยพี่จัดไป
อืม เข้มแต่ไม่ขมผมชอบมากเลย
เนี่ย
โอเคขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมดูแลเองครับพี่ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ดูแล วันนี้เสื้อเขียววันนี้เสื้อเขียวคุณนิกกี้เขา
ผมครับ ใครเสื้อเขียวผมให้หมด
เรือนเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าให้คุณปะ
มันผมไม่สนอยู่แล้วฮะเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยผมลงทุนไปซื้อหุ้นโลตัสมานะ
อ๋อเหรอ
แล้วหุ้นเขาดีมากมันขึ้นผมเลยเอาเงินเนี่ยไปซื้อนี่มา
อันนี้คือกำไรเหรอ
มีกำไรไปซื้อนี่มาโลตัสโกเฟรช
โอ้โห เหรอ
เขามีพรีเซนเตอร์ยัง
เออยังนี่หว่าผู้บริหารครับฝากลูกชายผมด้วยนะ
แม่เอา แม่ผมซื้อเลย หนุ่มๆเลยไม่ผม
แล้วมึงตอแหลแล้วแม่ซื้อหนุ่มๆมึงตอแหลเลยสัส แม่มึงซื้อหนุ่มๆเอาไว้นะไอ้ตีไอ้มึงเอาไว้นะมึงอย่าเอาตัดออกนะไอ้เขารู้วิจารณ์ประจานหน่อย
ตั้งแต่ผมหนุ่มๆ ตั้ งแต่ผมหนุ่มๆโอเคหลังจากที่เราให้นะครับลูกค้าของ Lotus Go Fresh เสร็จแล้วถึงเวลาที่นิกกี้กับโกบอยจะมา ชิมกันแล้
จริงๆนะครับคุณนิกกี้ครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นของทางนี้ด้วย
ว ครับ
ชามะนาวนะครับ
ของผมเนี่ยนะครับใครที่อยากลองดื่มกาแฟดำนะ
ครับ
ให้มาลองที่นี่ Jungle Cafe เพราะว่าโอ้โหเข้มแล้วไม่ขมเลยอ่ะ
อีนิกกี้มันตัวกินกาแฟนะจะบอกนะมันตัวกินจริง
ดูดิกินง่ายมากเลยอ่ะ
ๆนิกกี้อธิบายโกบอยหน่อยได้ปะ
คือไม่บางทีเวลาเราไปกินอเมริกาโน่ที่อื่นเนี่ยมันเปรี้ยวมันกินยากมันแบบว่ากลมกล่อมอ่ะโกบอยเหมือนกินโคบูอ่ะ
ตัว มันคล้ายๆตัวสกัดเย็นเหรอ
อร่อยมากลงตัวแบบสุดๆอะชอบมาก
แต่ ผมแนะนำเป็นชามะนาวเว้ยช่วงนี้โปรโมชั่นแก้วละ29 บาทเอง
นะครับ FC ทุกคนนะครับต้องรีบไปซื้อเลยนะครับเฉพาะที่ Lotus Go Fresh นะครับกว่า
ครับผม
1,700 สาขาทั่วประเทศไทยเท่านั้น
ว้าว
แวะง่ายมากแวะสะดวกนะครับเพราะต้องบอกว่าเขาคัดสรรนะครับวัตถุดิบคุณภาพดีนะครับพรีเมียมมาให้ทุกคนเนี่ยได้กินกันในราคาที่เอื้อมถึงครับแต่ว่านี่นะครับของเขาเนี่ยดีมากแถมยังคุ้มอีกด้วยนะครับกับเมนูสุดฮิตประจำเดือนเมษายนนี้
ครับ หมดแล้ว
คือเครื่องดื่มนะครับที่ทั้งโกบอยนะครับทั้งแม่และก็หลายคนเนี่ยดื่มกันในวันนี้นะครับเครื่องดื่ม Ice Lemon Tea ในราคาแค่ 29 บาทนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าที่
ครับผม
Jungle Cafe เนี่ยเขามีโปรโมชั่น 1 แถม 1 ทุกวันพุธก็วันนี้ที่เรามาเนี่ย
มิน ใช่ไม่น่าละเมื่อกี้น้องคนที่ขายก็บอกว่ารู้นะรู้เยอะพี่นิกกี้รู้เยอะนะมาวันพุธ
แต่ว่ายกเว้นเมนูแบบปั่นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 ที่ Jungle Cafe มาเลย
เท่านั้นนะครับขอบอกก่อน
งั้นเอางี้
ครับ
ไหนๆเราก็เลี้ยงลูกค้าทุกคนที่มาที่ Lotus Go Fresh แล้วเดี๋ยวผมกับโกบอยเนี่ยเปลี่ยนชุดแล้วไปรับน้ำตาลกันส่วนน้องไอซ์ดูแลลูกค้าทุกคน ใครที่มาวันนี้อยากกินเราเลี้ยงเขาใครอยากกิน Jungle Cafe วันนี้ช่อง Nickynachat เลี้ยงนะแต่ว่าแลกกับ1 subscribe บอกเขากด sub ทีเดียวน่าจะกด sub 2ที
อันนี้ไปเรียก unsub ไอ้สัตว์ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ไปรับน้ำตาลก่อนไปเปลี่ยนชุดก่อนโก
สวัสดีครับพี่ซีมารับนางงามขึ้นรถวันนี้เดี๋ยวเลื่อนบอกให้น้องก่อนโอ้โหดูชุดดูชุดไอ้เหี้ย
ขออนุญาตนั่งรถนะคะ
ได้จ้าน้องน้ำตาลเชิญจ้า โอ้ชุดเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
นี่มารับน้ำตาลหน้าบ้านนะครับอันนี้บ้านซื้อมากี่ปีแล้วเนาะใหญ่นะ
5 ปีละ
หลังใหญ่อย่างเลย
ใหญ่เหรอ
ใหญ่
ไม่ตอนนั้นมีตังค์ไง
ฮะ ซื้อ ตอน
ติดไอ
<laughs> ซื้อตอน
ได้ตีนะติดได้ตีนะ
ถ้าตีผมหอมนะ
เออ
เอาสิเอาดิคุณตีผมหอมคุณนะ
หนูอยากโดนพี่นิกกี้หอมมากเลย หนูจะถามพี่นิกกี้ว่าแบบพี่นิกกี้เลือกจากอะไร คือหนูว่าติดตามพี่นิกกี้ Share โลมาแบบเยอะมากภาวนาว่า
คีโมป่ะคีโมป่ะ
สักวันหนึ่งพี่นิกกี้จะต้องแบบว่าเชิญหนูอะร่วมรายการด้วย แล้วจะบอกว่ามีแบบพวก FC ของคุณอะ
DM หาคุณเหรอ
บอกว่าไปออกรายการพี่นิกกี้หน่อย
เอาเหรอ
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อพี่นิกกี้เขาไม่ชวนหนูเลย
จีน่ามาบ่อยเลยจีน่า
<laughs> สนิทกันไงก็อยู่ด้วยกันไง
ไปออกรายการด้วยกันไงไอ้ใครเบอร์หนึ่งไงอ๋อแต่
นี่ไงวันนี้หนูก็เลยแต่งตัวแบบเซ็กซี่ มองอะไร
มองชุด
มองโลโก้
มองชุด
อ๋อโลโก้โอเค
มองชุดมองเสื้อ
โอเค
มันคือเสื้ออะไรนี่
มันคือเสื้อที่แบบแบรนด์อะไรวะเขาเรียกแบรนด์อะไรวะ
ไอ้โทษถ้าเกิดจอดรถอะไม่ต้องรัดเข็มขัดนี่แล้วภัยก็ได้โทษนะ
เออ เออ โอเค
มันคือเสื้อแบรนด์อะไรอะ
มันคือเสื้อแบรนด์อะไรวะแบรนด์ฝรั่งอ่ะที่แบบ
อ๋อชักมูด
เออชักมูดเออ
ชักมูดมันก็คือชุดเดียวกับน้ำลายไหลมันก็คือชุดเดียวกับน้องโตเกียวอ่ะโอ๊ยน้ำลายไหลกูน้ำลายไหลแล้ว
เป็นอะไรทำไมน้ำลายไหล
<laughs> หิวข้าว
อ๋อหิวข้าวหิวข้าว
ชุดเดียวกับโตเกียวโนบา
จริงเหรอ
ชุดคล้ายๆกันอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาสีส้ม
แต่เขาสีส้มแต่ว่าไอ้ทรงอ่ะมันก็คือแบบทรงคล้ายๆกันทรงแบบ
ไปอีกแบบ แต่ว่าเขาของหนูเป็นขนปุย
นิ่มไหมขนนิ่มไหม
นิ่มอาจับไหมล่ะ
ไอ้
ขออนุญาตเรียก
จับข้างๆจับข้างๆอ่ะ
อาจับข้างอาจับข้าง
โอ้โห
เออคืออะไร
นิ่มวะ แต่มันแพงเลยตัวเนี้ย
แพงแพง
ตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวตัวเท่าไหร่
อันนี้ ก็หมื่นกว่าบาทอยู่นะ
หรอ
จริง
เล็กนิดเดียวเลยนะ
เออแพงชิบหาย มีตังค์เยอะไม่ได้นะ
ต้องเลย
ต้องโง่ด้วย
<laughs> ไม่แต่ว่าดาราส่วนใหญ่เขาจะแต่งตามดาราฮอลลีวูดป่ะ
ใช
น้ำตาลเทรนด์มันคือยังไงอ่ะ
่ คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนแบบเทรนด์วันรันเวย์อะไรอย่างงี้
คุ้นว่าหนูเคยเจอจีจี้หรือว่าเจอ
เบลล่า
เบลล่าฮาดิด
ใช่ตอนนั้นไปงาน Victoria's Secret
อ๋อเหรอหนูเป็นตัวแทนเลยเหรอ
แน่นอนฉันเป็นตัวแทนประเทศไทยตอนนี้เข้าไปหลัง backstage นะจ๊ะ
นะจ๊ะที่นางงามเดินกันแล้วก็มีพวกบรูโน่มาร้องกันนะ
จริง yeah
หนูได้เข้าหลังเวทีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเหมือนแบบเราเป็นแบบ partner กับ Victoria's Secret Thailand ไงเออแล้วหนูก็ไปทำงานกับเขาบ่อยแล้วทีนี้เหมือนแบบเขาก็เลยเชิญไปที่เซี่ยงไฮ้
ครับ
แล้วก็เลยได้ไปแบบดูเบื้องหลัง backstage เข้าไปดูนางงามเขาเอ้ยไม่ใช่พวกนางฟ้าเขาแต่งตัว
ทำไมถึงมาซื้อบ้านอยู่แถวๆนี้เนาะ
ก็แต่ก่อนนี้แม่ทำงานอยู่สุวรรณภูมิไงแล้วตรงนี้คือมันขับไปสุวรรณภูมิแบบ15
อืม
นาทีก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาซื้อตรงนี้
อ่า แต่หนูเก่งนะเหมือนแบบว่าคนเดียวพลิกชีวิตครอบครัวเลยป่ะ
ใช่พอเราไปประกวดอย่างเงี้ยเออหนูกลับมาหนูทำงานทุกวันเลยพี่นิกกี้2
อ๋อ
ปีติดเลยอะฮอตมากทำงานวิ่งงานวันหนึ่งแบบสี่งานก็ยังมีสี่ห้างาน
มากเนอะ ฮอตเนอะ ผมตามไอจีคุณเลยตอนนั้นน่ะ
เว้ยคุณตามทุกคนแหละใครมีกระแสอะ
ไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่
<laughs> ยังไง
นางงามมาบางคนผมไม่ได้ตามนะครับแต่ปีคุณเนี่ยจำได้ว่าเป็นปีที่เหมือนแบบเชียร์กันแบบจริงจังเลยอะใช่ไหมตอนนั้นอะ
เออ เออ สนุกตอนนั้นมันสนุก
คือแม่เราหวังแล้วให้เราแบบประกวดนางงามเลยป่ะน้ำตาลตอนนั้น
ไม่ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีคนมาท้าบทามหนูว่าเหมือนแบบอยากให้ไปประกวด
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบเทย่าไปเพราะว่าตอนนั้นคือยังดัดฟันอยู่ไงแล้วก็ยังแบบอวบๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอมานัดมาเจอตัวจริงแล้วเขาก็เลยเหมือนเทเราอ่ะเออเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยแบบ
ครับ เหรอ
มาไปเตรียมตัวก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้แคร์เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเราอ่ะคงไม่ใช่สายนางงามอยู่แล้วเข้าใจปะคือตอนนั้นหนูคิดว่าเวลาที่คนประกวดนางงามมันต้องแบบ
แค้นไหม
feel ลูกคุณหนูอะขาวๆหมวยๆเตออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็เลยแบบ ไม่น่าจะใช่ทายแบบแล้วทีเหมือนแบบพี่ปุ้นนี่แหละแต่นางอยากส่งนางงามปีแรกของนางเหมือนกันแล้วนางก็เลยเหมือนแบบให้พี่นุ่มไปหาเด็กมา
พี่นุ่มคือผู้จัดการน้อง
ใช่
อ่าฮะ
พอดีมีลูกพี่ลูกน้องพี่นุ่มอะทำงานอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้เรียนซัมเมอร์เพราะตอนหนูอะย้ายจากกรุงเทพไปเรียนที่สารคามเบื่อกรุงเทพไง
มหาสารคาม
ใช่แล้วก็ไม่ได้เรียนซัมเมอร์ก็เลยแบบกลับมากรุงเทพจะมาทำงานที่สุวรรณภูมิเหมือนเดิมแหละเพราะปกติแล้วอะเวลาปิดเทอม
เออ อ๋อเมื่อก่อนหนูปิดเทอมทำงานสุวรรณภูมิเลยเหรอ
ใช่เป็นเด็กเสิร์ฟ
โอ้แต่หนูสู้ชีวิตมากนะคือหนูไปเสิร์ฟคือไปเสิร์ฟยังไงเนาะ
ก็เป็นเด็กเสิร์ฟอาหารใช่
ร้านข้าว
ตอนนั้นทำแบบพวกร้านเบอร์เกอร์ร้านราเมงติดกันขึ้นมาหน่อยก็ไปทำในเกตในเกตที่เงินดีมาก
โทษนะพี่ขอถามได้ไหมแบบเหมือนเสิร์ฟสมัยก่อนเนี่ยพวกร้านอาหารร้านเบอร์เกอร์สุวรรณภูมิเนี่ยวันนึงได้กี่บาท
อืม เด็กพาร์ทไทม์อ่ะเขาได้วันละ330 บาทเยอะปะ
ก็ไม่เยอะมากนะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กพาร์ทไทม์ก็
เออ
พี่ก็ไม่แน่ใจ rate อะประมาณนี้มั้งเสิร์ฟกี่ชั่วโมงเนาะ
9 โมง10 โมงนี่แหละก็เลิกประมาณ6
อ่า
โมง
แสดงว่าทิปก็แยกนอก
ใช่
สำคัญไหมดีใจไหมเวลาเขาให้ทิปอะเมื่อก่อนอะ
คือทิปมันเป็นทิปรวม
อ๋อก็ต้องเอาไปแบ่ง
ต้องเอาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะมาแบ่งกันในร้าน
แล้วพออยู่ข้างนอกได้300กว่าบาทพอไปอยู่ในเกตได้กี่บาทเมื่อก่อน
ก็ได้360แล้วก็ทิปมันได้เยอะเพราะว่าเหมือนแบบลูกค้าเออให้อะ
อืม ชาวต่างชาติเขาแบบ เพราะเมืองนอกมันต้องทิปอยู่แล้ว
เออแล้วยิ่งถ้าเป็นแบบคนแบบยุโรปเนาะเขาให้เงินแบบ
ให้เยอะมากเออ
ดีอ่ะ อืมจนหนูซื้อกล้องได้อ่ะตอนนั้นอยากได้กล้องแต่เงินเดือนเอาให้แม่หมดเลยนะ
เหรอ
เออ
น่ารักเนาะ
สู้ชีวิตเวอร์
แล้วคุณแม่นะเพราะว่าจำได้ว่าเมื่อก่อนคุณแม่ก็อยู่สุวรรณภูมิ
ใช่ตอนนั้นแม่เขาเหมือนแบบทำงานอยู่ในเล้าอ่ะ
อ่ะฮะ
เป็นแบบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่แม่เหมือนห่วงหนูนะเท่าที่พี่จำได้อะห่วงมาก
ห่วง ห่วงแต่ก่อนเนี้ยห่วงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ห่วงแล้วเพราะว่าแบบหนูให้ตังค์เขาแล้ว
เมื่อก่อนน่ะหนูตัวไม่ตรงอะเขายังแบบว่าน้ำตาลยืนตรงๆ <laughs> เมื่อก่อนนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เขาเออตอนที่เจอพี่นิกกี้ตอนนั้น
เออเออใช่ไหมแล้วเวลามีผู้ชายมาจีบอะไรเขาห่วงไหมแม่
ห่วงเขาก็จะแบบถามว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรยังไงคือจริงๆแล้วเขาก็อยากได้คนที่ดูแลเราได้
เออ เออแล้วตอนเป็นนางงามตอนนั้นมีแบบดารามาจีบเยอะป่ะถามตรง DM มาเยอะป่ะ
ไม่มีเลยมีอยู่คนสองคน
จริงเหรอ
น่าจะแบบลุกหนูอะไรอย่างงี้มั้ง
คน หล่อไหมคน คนสองคนที่มาจีบหล่อไหม
หรอ
หล่อ นางงามมาเรียบร้อยกันทุกคนจริงไหม
ไม่ดูหนูสิ
แต่เมื่อก่อนหนูเรียบร้อยนะตอนขึ้นเวทีอะ
เธอเอามอง
แอปหรือเปล่าฮะแอปหรือเปล่าฮะ
มอง ไม่จริงๆเราเห็นหนูลุกอย่างเงี้ยหนูคนเรียบร้อยนะ
ไม่เชื่อ หนูกับจีน่าก็พอกันแหละ
หนูเป็นคนเรียบร้อยคือหนูเป็นคนแบบภายนอกอย่างเงี้ยคนจะมองว่าเอ้ยแรงแรดแน่นอนแต่จริงๆเราแรดเงียบ
ไม่ผมว่าคุณเพิ่งมาเล่นเมื่อก่อนคุณเรียบร้อยคุณน้ำตาลวงการบันเทิงทำให้คุณเปลี่ยนไป
วงการบันเทิงใช่มันทำให้เราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ตอนพี่เจอหนูใหม่ๆหนูไม่ใช่คนนี้
คือพี่นิกกี้บอกก่อนคือหนูเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดแต่ก่อนเนี้ยเป็นคนเหมือนแบบถามคำตอบคำเว้ยจะไม่มี
เงียบๆนะเงียบๆนะ
อธิบายอะไรมากมายขนาดแบบเข้ากองประกวดใช่ไหมเขาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เขาถามมาชื่ออะไรน้ำตาลชลิตาค่ะจบไม่มีอธิบายคือจริงๆแล้วเราก็อยากเป็นคนพูดเก่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอึดอัดอะอยากจอยกับแบบงานกับทุกคน
จากกับเพื่อนเนาะ
เราก็เลยแบบพยายามพูดพยายามคุยพยายามเล่นมุกพยายามนู่นนี่นั่นเราจะได้ฝึกการพูดของเราไปด้วยไงเผื่อได้เป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่นิกกี้บอกเลยว่าหนูเป็นแฟนคลับพี่นิกกี้
ฮะตอน
ตั้งแต่เด็กเลย
จริงป่ะ
จริงตอนเด็กๆไว้พี่นิกกี้ไปรถโรงเรียนหนูไปกรีดพี่นิกกี้ด้วย
เฮ้ย โรงเรียนอะไร
ตอนประถมไปโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ในแล้วก็ไปตอนมัธยมที่โรงเรียนพูนเจริญพี่นิกกี้ก็ไปถ่ายรายการกับหนูตอนนั้นไงที่ไปรถโรงเรียนอ่ะ
ใช่ ใช่พี่เคยไปกับเรา
อืม
แล้วก็มีซุปตาพาตะลุยสมัยหนูจบ
แล้วตอนเด็กๆคือกลับมาจากเรียนใช่ไหมก็ต้องแบบมาเปิดไอช่องอะไรที่แบบ
แบงค์ชาแนลแบงค์ชาแนล
แบงค์ชาแนล โคตรชอบเลยพี่นิกกี้หนูแบบต้องกลับมาดูอ่ะ
ชอบพี่เหรอเพราะอะไรถึงชอบพี่
พี่แบบฮาดีอะแบบตลกดีอะสนุกดีเป็นเราเป็นคนชอบแบบผู้ชายตลก
เหรอ แล้วผิดหวังไหมมาเจอตัวจริงอะ
โคตรผิดหวังเลย
<laughs> ผิดหวังไหมเนาะผิดหวังไหมจ๊ะผิดหวังไหมจ๊ะ
อะไรเล่น
ผิดหวังไหม
ไม่ก็แบบพี่นิกกี้ก็น่ารักดีก็ตามสไตล์ข้างในเป็นยังไงข้างนอกก็เป็นอย่างนั้น
เออ
แต่อาจจะแบบดูอบอุ่นกว่านั้นอบอุ่นกว่านั้น
เฮ้ย
เฮ้ยจริงๆ
ตัวจริงอบอุ่นเหรอ
ผู้ชายอย่างเงี้ยเอาจริงเป็นคนอบอุ่นนะดูเวลาที่เธอคุยกับคุณก้อยเธอแบบดูให้เกียรติเขา
เหรอ สาวชอบอ่ะ
เนี่ยไอเลวคิดอะไรไม่ได้เลย
<laughs> ดีใจ
จริงๆผู้หญิงชอบแบดบอย
หนูชอบคนเหี้ยไหม
หนูอะไม่ได้ชอบคนเหี้ยขนาดนั้น
ก็ชอบแหละถ้าคนที่คุยก็ต้องคล้ายๆกูอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
ไม่เราชอบผู้ชาย take care
ทะลึ่งเลยไหม
ก็สนุกดีนะ
หนูแล้วหนูเป็นคนทะลึ่งไหม
หนูเป็นคนทะลึ่ง
ทะลึ่งไงมั่ง
หนูก็จับทุกอย่างของเพื่อนหมดจีน่าก็โดนหนูจับหมดแล้ว
แล้วกับผู้ชายกล้าปะ
ผู้ชายก็มี
จับอะไร
จับ จนเราแบบสนิทกันไง
พี่จอดรถได้เลย ไม่เพราะว่าวงการบันเทิงนะครับถ้าเกิดเขาเรียบร้อยเนี่ยเขาไปออกรายการเขาจะเหงาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนเหี้ยมารวมตัวกันอันนี้เรื่องจริงนะออกรายการนะแล้วถ้าใครเรียบร้อยเขาจะยืนเงียบๆเห็นไหม
ใช่ เรื่องจริง ใช่แล้วมันจะไม่ค่อยได้ไปรายการไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปเป็นแบบสนุกสนุกกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
กล้าเล่น แต่หนูว่าเก่งนะบ้านใหญ่นะมีรถเบนซ์นะ
เฮ้ย
เนาะเก่งจังเลยอ่ะ
ความฝันเลยนะความฝันก็คืออยากมีบ้านเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยคือหนูอะอยู่ห้องเช่า เคยเห็นมาห้องสังกะสีที่มันอยู่ติดกันอะแล้วเป็นพื้นไม้อะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
แบบเออหนูอยู่อย่างนั้นเลยหนูทำงานแต่ป .4 แล้วก็แบบทำงานมาช่วยแม่นู่นนี่นั่นทุกอย่างไง
เออ
เออเราก็เลยแบบผ่านทุกเรื่องราวของชีวิตแบบตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงสูงสุดมาหมดแล้ว
นั่นจริงๆมันก็ไม่แปลกนะที่แบบว่าคนสวยๆนะเขาก็จะเลือกผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ครองของเขาอะ
อืม ใช่เราก็ต้องการคนที่เขาแบบเข้าใจเราแล้วก็อยู่กับเราก็ดูแลเราได้อ่ะ
แต่ก็อยากได้ฝรั่งแหละเป็นผัว
ก็อยากได้เพื่อลูก
อยากได้ลูกหน้าตาดี
เออแต่ลูกตาแบบสาบตาฟ้า
แล้วถ้าคนไทยมาจีบอะได้ไหม
ก็ได้เราไม่ติดเอาจริงๆทุกวันเนี้ยเราไม่ได้ยึดติดว่าแบบต้องเป็นฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเออเราอยู่ด้วยกันเรา
อืม
happy เราโอเค คลิกกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
ครับ แล้วถ้าจะจีบหนูมันต้องเจอยังไงล่ะ DM ได้ไหมน้ำตาลชลิดาเนี่ย
นั่นน่ะสิมันต้องเจอยังไงวะหนูก็อยากรู้ว่าแบบเขาต้องไปเจอกันยังไงอย่างคุณก็แบบไปเจอที่รายการใช่ไหม
เออมันต้องเจอยังไง ถ้าผมมาก็เจอรายการเจอตามงาน
เออ
แล้วก็ DM
เออเอ้ย DM บ่อยใช่ไหม
มันก็ต้อง DM อ่ะไม่เคยรู้ตัวเองจนพา มาเปิดดูทีหลัง
เออ
โอ้โหเฮียก็ DM
เหมือนของหนูใช่ไหม
เออ เหมือนของน้ำตาลน่ะก็คือจริงๆมีไลน์น้องมาตั้งแต่นานมากแล้วเนาะ
โอ้หลายปีแล้ว
4-5 ปีแล้วมั้งตั้งแต่ประกวด
4 ปี
นางงามเสร็จอะแล้วก็เอ้ยน้ำตาลพี่ขอไลน์หน่อยสิเดี๋ยวให้แชร์
อืม
location มาให้จะมารับอ้าวอีดอกพอไปดูไลน์กูเหมือนกูพิมพ์หาน้องเขาเยอะมากสมัยก่อนนะ
เออแล้วหนูก็แบบหนูก็ลืมไปแล้วว่าหนูเคยมีไลน์พี่นิกกี้เว้ยก็เลยเหมือนแบบเอา ID ไลน์พี่นิกกี้ไป search ใช่ไหมอ้าวเออเคยมีไลน์อ๋อตอนที่ไปถ่ายรายการด้วยกัน
ดูดิ
อ่าก็เลย
เขาดาวไหนจ๊ะนี่น้ำตาลบอกที่นอนค่ะแล้วพี่ล่ะ
เออ
<laughs> แล้วพี่ล่ะ
ถามตามมารยาทค่ะ
ผมก็เหมือนกันนั่งดูทีวีไม่รู้จะไปไหนอ่ะน้ำตาลบอกเอ้ย
เออ มองกูแล้ว
เหี้ยเอ้ยกูน่าชวนมาเขาดาวตอนนั้นกูเสียใจว่ะ
แล้วตอนนั้นไม่มีใครจริง
สมมติตอนนั้นถ้าเกิดผมชวนคุณเขาดาวคุณมาไหม
ๆไม่รู้อ่ะตอนนั้นก็คือหนูแบบใส่ซื่อมากเว้ยหนูไม่รู้ว่าอะไรอันนี้คือคุยจริงคุยเล่นหรือคุยจีบหรืออะไร
แต่คุณบอกว่าคุณเขาดาวคนเดียวแล้วผมก็เอางั้น เขาดาวด้วยกันไหมอะไรเงี้ยมาปะ
อุ้ยอาจจะเป็นไปได้อาจจะมา
เหรอ พี่ทำไมไม่กล้าชวนมา
เพราะว่าเหมือนแบบเป็น
เซ็งว่ะ
feel แบบว่าอ๋อเพื่อนพี่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้จักกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อมีพี่ในวงการเนี่ย ที่เสียดายว่ะไม่งั้นแล้วกูจับเขาดาวตอนนั้นแหละ
ได้เขาดาวเลยนะ
3 2 1ด้วยกันเลยแหละตอนนั้นแหละ ไม่แต่คุณแม่ยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหมน้อง
ก็ขาย
อยากอุดหนุนคุณแม่เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะแม่ขายก๋วยเตี๋ยวนางงามพี่จำได้
ใช่ตอนนั้นขายก๋วยเตี๋ยวนางงามแล้วพอดีเหมือนแบบหมดสัญญาเช่าที่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาเหมือนแบบว่าเขาทำงานประจำอยู่ที่สุวรรณภูมิด้วยไง
อ๋อ อืม
เหมือนเขาอยากมาเป็นเจ้าของเจ้านายตัวเองอ่ะ
เพราะมันเป็นลูกจ้าง
อืม
อันนี้เขาก็แก๊กๆถ้าเขาอยู่บ้านเขาก็เบื่อป่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็เออทำงานก็มีพออยู่อะไร
มีใบกระท่อมขายด้วย
ใช่
เคยกินป่ะ
เยอะมาก
เคยป่ะ
แถวนี้เคยแบบชิมน้ำไม่เคย
พลังใบอ่ะเคยกินป่ะ พลังใบอ่ะ
เฮ้อเป็นไง
เอาป่ะพี่ซื้อให้ใบนึงล่ะ เออพี่ไม่เคยกินเลยเอาป่ะ
จริงเหรอ
เออเต็มเลยอ่ะไปซื้อใบกระท่อมหน่อยดิ
มันจะเป็นยังไงอะ feel
ไม่เคยเหมือนเขาแบบนั้นแหละ
หน้าอย่างงี้ไม่เคยจริงๆเหรอ
ไม่เคยแต่เคยกินน้ำกระท่อมน้องคนใต้ไงคนใต้
เออน้ำกระท่อมมัน เออน้ำกระท่อมมันเป็น basic ทั่วไปอยู่แล้วอะ
อร่อย เออแต่มันผสมกับน้ำอัดลมไง
เออ
ขายไงครับพี่ เอาขีดหนึ่งพี่น้ำตาลนางงามอยากกินใบกระท่อมมาดิ เหรอ
อู้เยอะมากพี่นิกกี้
80 บาทค่ะ
อันนี้คือเอาให้ทีมงานเหรอ
เอา 100เลยไหม
พี่แล้วยังไงอะแล้ววิธีกินยังไงไม่เป็นไรพี่
กินยังไงอะ
ไม่เป็นไรโอ้ยขอบคุณค่ะ
ตอน แล้วกินไงอะ
มันเคี้ยวก็ได้ค่ะพี่ก็ไปต้มก็ได้
เคี้ยวอย่างนี้เคี้ยวสดๆอะแล้วมันต้องคายไหม
คายค่ะพี่ต้องกินน้ำแล้วก็คายใบมันออก
อ๋อเหรอแต่มันถูกกฎหมายนะตอนนี้นะ
ค่ะ
ถูกกฎหมายค่ะ
แล้วเมื่อก่อนก็ราคานี้ไหมพี่
ราคานี้ค่ะแต่ก่อนมันผิดกฎหมายราคามันจะแพงกว่านี้
อ๋อนี่ถูกกฎหมายแล้วโอเคเดี๋ยวผมยกล้อเลยพี่ตรงนี้
ใช่
ก่อนที่จะไปหาแม่หนูหรือให้แม่หนูกินใบกระท่อมมา
ยังไงอะกินไม่เป็นอะ
พี่เหม็นเขียวนะ
ก็เหม็นเขียวอยู่นะ
แต่พี่เกลียดตอนคายอ่ะมันดูแบบว่า
เธอก็แบบ
ต้องแอบคายนะคายดีๆนะเอาไหม
เออ เออใครดี
กินก่อนเถอะ
เฮ้ยหนูไม่กล้ากินอะ
แต่หนูอยากถกเสื้อมันพี่บีมแม่เอานะ
ไม่เอาหนูกินไม่เป็นอ่ะพี่นิกกี้
ไม่ต้องไง มันจะกิน
ทุกคนเห็นพี่นิกกี้น้ำตาแตกอ่ะอันนี้เราไม่รู้เรื่องปกติพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วกินใบกระท่อมเข้าไปพูดเรื่องกว่าเดิม
ลืมเลย
บ้าคล้าย
เฮ้ยมาว่ะได้ว่ะเฮ้ยลองดิ
ยังไง ยังไงเอายังไงรสชาติ
ผมเหมือนบอลเพชรเป็นเขียวนี่น้ำตาลแล้วคนว่าคือเอาแค่น้ำมันน้ำตาลมา หนูเคี้ยวแล้วเอาแค่น้ำมัน
ลองดูนะ
ไงเป็นไงเป็นไง น้ำตาลเป็นไง
มันก็ขมขมเขียวเขียวๆอ่ะ
อาจจะไม่เหมาะกับเราสองคนหรอกแต่พลัง
เออ
ใบมาตอนนี้อ้าวมา แม่จ๋าพี่มาแล้ว ทำไมกูยังร้อนนะ
ร้อนไปเถอะ
หาแม่น้องหน่อย
ยาวเท้าขึ้นมาขับนะ
โอเคเดี๋ยวไปอุดหนุนแม่น้องน้ำตาลหน่อย
ได้
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนเนาะ
ตรงไปเลยอยู่ตรงตลาดเจโม
แม่ดีครับพ่อดีครับร้านของแม่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูปลาช่อผัดไทยกุ้งสดสบายดีนะครับแม่
สบายดี
บ้านใหญ่นะเมื่อกี้ไปรับมาจากบ้าน
วันก่อนนี่มีคนขับรถมาใช่ไหม
วันก่อนอ๋อไม่ใช่คนขับรถนะอันนั้นโกบอย มีวันเนี่ยผมนัดน้ำตาลแล้วครับแล้วก็มันมืดแล้วแต่ว่าผมมานัดโกบอยมาเจอบ้านน้ำตาลมาเช็คแสงแต่แม่คิดว่าโกบอยเนี่ยคือคนขับรถ
ใช่ อืม ใช่ ไม่แต่คือเขาทำ feel แบบคนขับรถนะครับครับ
อ๋อเหรอทำอ่อนน้อมเหรอ
เออ
อ๋อกับหนูเล่นอ่อนน้อม่
ใช
ตัวจริงกวนตีนแม่โกบอยอะ เอ้ยเอ้ยได้ไง
ออกมาแล้ว
คนนี้ปะโอ้ แม่บอกว่าวันนั้นน่ะคนขับรถนิกกี้ไปที่บ้านแม่ด้วย
เดี๋ยว
นี่
อุ้ย
โตเกียวโนบา
เดี๋ยว
โตเกียวโนบาแม่เราห่วงแม่ห่วงลูกสาวไหม
ไม่ห่วงแล้ว
เมื่อก่อนน่ะห่วงมาก
แต่ถ้าเป็นนิกกี้ไม่เอานะ
อุ้ยกับผมไม่ได้เลยเหรอ
เออ
นี่ผมจะชวนไปทะเล
ไม่ทำอะไร
ก็ถ่าย YouTube
โอเคไปทำงานไป
ได้ไหมแต่ต้องค้างนะยอมไหม
ได้ ยอม
ยอมนะโอเค
อืม แล้วถ่ายรูปไว้ทุกส่วนนะไหนสึกไปเป็นเรื่อง
ผมขอดูรูปก่อนได้ไหม โอเคเดี๋ยวสั่งข้าวเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันคุยเล่นๆมาผัดไทยมาแล้ว
ดูกุ้งตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลย
แม่หนูขับรถไปที่ชลบุรีไปเอาของสดจากที่แบบขึ้นจากทะเลเลย
ทุกวันน่ะเหรอ
เกือบทุกวันเขาจะมีแบบสต็อกบ้าง
อ๋อเหรอโอ้โหดูดีจังเลยดูดิผัดไทยดูกุ้งดิตัวใหญ่มากผู้หญิงเนี่ยจะมีเสน่ห์มากนะถ้าเกิดคนปรุงอร่อยอ่ะคนเป็นแฟนเนี่ยจะโชคดีมากเพราะผู้ชายอ่ะแบบผมอ่ะ
ใช่ เพราะเขาจะ หายละ
ขี้เกียจปรุงนะเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะไรขี้เกียจปรุงแล้วถ้ามีแฟนอ่ะ
แต่เราชอบกินแบบอะไร original อะไร original อะไร original
อะไร อะไรน้ำตาล
ไม่ต้องปรุงเยอะแค่แบบใส่พริกเล็กน้อยเพิ่มความเผ็ดเพราะเรามันเป็นคนเผ็ดๆอยู่แล้ว
ป้อน
พี่นิกกี้กินเผ็ดได้ไหม
กินได้ชอบหวานก็ได้เผ็ดก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิดตอนแบบว่าคุกกิ๊กตอนกลางวันนะชอบหวาน
แล้วกลางคืนน่ะ
ชอบเผ็ดเผ็ด
เผ็ดแค่ไหน
หนูเผ็ดแค่ไหนล่ะ
ได้หมดตาม feel
กลางวันหนูเผ็ดได้ไหม
ได้ดิทำไมไม่ได้อ่ะ
เผ็ดในตลาดได้ไหมล่ะ
ใจเย็นๆเนาะ ให้เกียรติสถานที่ด้วยนิดนึง
โอ้บอยผมเพิ่งจำได้เว้ยเมื่อก่อนเจอน้อง 4-5 ปีแล้ว
แอปแอขอไลน์หนู แบบว่าเดี๋ยวพี่ส่งรูปให้
ถ้าพี่นิกกี้ไม่มีแฟน
ไหวไหมอ่ะ
ผู้ชายคนนี้ไหวไหม
ไหว
ไหว
นี่
ในด้านอะไรคือแบบจะเปิดใจคบหรือว่าแบบ
ใช่ จริงๆก็ถ้าสมมติว่าแบบมันคุยแล้วมันคลิกกันนะมันก็โอเคนะถ้าเหมือนแบบเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเออเนี่ยมันคือหน้าที่การงานแต่ว่าถ้าแบบมีอะไรเขาก็ต้องบอกเรา
ทนได้ไหมกับผู้ชายเจ้าชู้
เจ้าชู้แบบเนี่ยพาผู้หญิงขึ้นรถทุกอาทิตย์อะสำสอนมากเลยพี่อะ
สามสอน
ไม่แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นงานอ่ะหนูโอเค แต่ว่าถ้าแบบไปสัมสอนแบบไร้สาระอ่ะไม่ได้
แล้วถ้าเป็นแฟนกับพี่แล้วพี่ชวนผู้หญิงไปภูเก็ตแล้วไปถ่าย
ผู้หญิงไม่ได้อยู่แล้ว
YouTube ด้วยกันสองคนได้ไหม
หล่อนก็ต้องบอก
ว่านี่ถ่ายงานจริงๆนะ
เอ
ได้
อ
เขาเป็นคนใจกว้างนะ
ก็มีอะไรก็คือขอให้คุยอ่ะ
เออ
หรือว่าถ้ามีคนอื่นจริงๆก็ต้องบอกจะได้เลิกทัน
ดี
แล้วแคปแฉประจานอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มันเป็นเรื่องของเราสองคน
เอ๊ะคุณนะ
ทำไมเธอโดนแฉเหรอ
ทั้งชีวิต เอางี้ FC DM ไปจีบน้ำตาลเลยโสดอยู่
โสดเหรอ
แค่มีคนคุยแต่ยังไม่มีแฟนยังจีบได้
เข้าทางพ่อได้ไหมถ้าเกิดจะมาจีบมาอุดหนุนทุกวันทุกวัน
มัน
ไม่ต้องเข้าทางใครนั่นนะเข้าทางหนูนี่แหละ
ทุกวัน
ไม่ต้องมีอะไรมากแค่ซื้อผัดไทยก็พอ
วันละห่อ
โอเค FC ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ไปตามช่องของน้องน้ำตาลด้วยนะครับน้ำตาลทำ YouTube แล้วนะครับแล้วก็
มาตามหนูได้นะ
ไปตามน้ำตาลเยอะแล้วผู้ชายคนไหนอยากจีบน้องเขาน้องเขาทำงานเยอะไม่เป็นไร DM ไปเลย IG ขึ้นให้น้ำตาลชลิตา
สอบหรือเปล่าไม่รู้นะ
รสนิยมเหมือนกันนะดูรองเท้าก็ยี่ห้อเดียวกันนะ
แม็กควีน
รู้เรื่องแล้ว
เฮ้ย
ชักมุดพี่ก็ชอบนะชักมุดอ่ะ
จริงเหรอชอบอะไร
พี่มีเสื้อยืดหรือเปล่าชักมุด
เอา
พี่ให้
แลก
ถ่ายออกด้วยนะ
อะไรแลกเปลี่ยน
ถ่ายออกเร็วๆไปหา
แลกกันนี้ไหม
ชักมุด แล้วก็หนูเอาตัวนี้ไปแลกเอาไหมแอบขึ้นห้องพี่ค้นหาเจอก็เอาไปเลยแต่ต้องไปเอาที่ห้อง
แลกสิ เอาไปเอาที่ห้องเดียว
อุ้ยมีข้อแม้ต้องเอาที่ห้องด้วย
ในตู้ เอาถ้าไม่เอาที่ห้องจะเอาที่ไหน
เอ้ยที่ไหนก็ได้
เอาที่ไหนก็ได้ โอเคแค่นี้ก่อน FC บ๊ายบาย
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าว อย่าลืมนะครับ FC ขอฝาก Jungle Cafe กาแฟทั้งเข้มทั้งหอมละมุนดื่มง่ายถูกปากคนไทยแน่นอนให้ทุกวันของคุณรู้สึกดีๆกับ Jungle Cafe ที่ Lotus Go Fresh นะครับรีบไปซื้อกันเลย
ก็เป็นกาแฟแก้วโปรดของฉันตั้งแต่นี้เข้มละมุนเข้ากันได้ลงตัว ถ้าได้ลองดูแล้วจะโดนใจ ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เพราะจังเกิลเป็นร้านโปรดของฉันตั้งแต่นี้มีเม